สวัสดีครับ Android Auto Thailand นะครับวันนี้จะมารีวิวตัวจอตรงรุ่นนะฮะของตัว Mazda สอง เก่านะฮะปี สองพันสิบ นะฮะนี้มาใส่กล้องถอยแล้วก็ตัวจอเป็นแรมสี่ ROM หกสี่ฮะเดี๋ยวลองใส่กล้องถอยก่อนนะครับ จี พี เอส ให้หน่อยครับ โอเค เนี่ยภาพก็คมชัดมากเลยนะครับ เป็น ระดับ Full HD นะครับ แล้วก็ มีในส่วนของตัว YouTube นะฮะที่ลงไว้ให้นะฮะ Netflix ที วีออนไลน์นะครับ ลงไว้ให้ทั้งหมดเลยนะฮะ ตัวนี้เราสามารถเล่น YouTube ได้นะฮะลื่นมาก นี่ฮะ เสียงลดเสียงได้นะฮะ control พวงมาลัยนะครับ ใช้งานได้ปกติ นะครับ แล้วก็มีในส่วนของตัว Google Map นำทางนะฮะ เราก็ลงไว้ให้ นะครับ นำทาง Map เนี่ยเราคลิกเข้าไปก็จะเข้าในส่วนของ Google Map ให้เราเลย นะครับ แล้วก็วิทยุนะฮะ
ให้ความอบอุ่นบริเวณเบ้าตา
สามารถฟังได้นะครับ แล้วก็เชื่อมบลูทูธได้นะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของตัว เอ่อ Equalizer นะฮะ สามารถตั้งค่าเสียงได้นะครับ จะมีแอปต่างๆที่ลงมาให้อีกเยอะเลยนะครับ ก็จะมีในส่วนของ Netflix นะครับ Netflix ที วีออนไลน์ตัวนี้จอตัวนี้ใช้ MirrorLink ได้นะครับ แล้วก็มีในส่วนของ Play Store นะฮะ โหลดแอปเพิ่มเติม ใช้จิกเป็น map แบบออฟไลน์โหลดไว้ให้นะครับ แล้วก็ ประมาณนี้ฮะ เยอะแยะสามารถโหลดเพิ่มเติมได้ ถ้าใครใช้ในส่วนของ ตัว Mazda สอง เก่านะฮะ จะเป็นกรอบตรงรุ่นเลยนะฮะ แบบนี้นะ สามารถมาติดที่ Android Auto Thailand ได้ครับผม วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ